ภาพที่มีทุกบ้านในความทรงจำของไทยทุกคน จากฟ้าสู่ดินถิ่นสาธิต การอยู่ร่วมกันของเกษตรกรไทยที่หุบกระพง เริ่มต้นจากดินเลว หน้าดินหมดความอุดมสมบูรณ์ ดินร่วนปนทรายไม่อุ้มน้ำ เป็นป่าเสื่อมโทรม ขาดแหล่งน้ำ การพัฒนาที่ดินในช่วงแรกได้ปลูกถั่ว ปอเทือง แล้วไถกลบ ปลูกต้นซันโตชิมา เป็นพืชจากอิสราเอล มีลักษณะเป็นเถาเลื้อยปกคลุมพื้นที่ อายุ สี่สิบห้า วันจึงไถกลบ และใช้ปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยพืชสดบำรุงดิน หน้าดินเริ่มดีขึ้น จึงปลูกแอสปารากัส ข้าวโพด กระเจี๊ยบ แครอท ได้ผลดีมาก ขยายผลเป็นศูนย์ศึกษาและพัฒนาในแต่ละพื้นที่สู่เกษตรกร
จากพื้นที่ใช้ไม่ได้เนี่ยแล้วมาทำยังไงยังไงบ้างครับอ่า
สามสิบสามไร่นี่ปลูกหญ้าแฝกเต็ม
อ่าครับผมครับ
ดินก็ดีขึ้น
อ่าครับผม
ทุกอย่าง รู้สึกว่าเออมันประสบความสำเร็จได้
อ่าประสบความสำเร็จนี่ประสบความสำเร็จแล้วปลูกได้แล้วลุงไป บอกใครไหมหรือว่า
นี่
ทำคนเดียวหรือยังไงครับ
บูซีบ้านน้องเขื่อนเนี่ยเดี๋ยวนี้หกสิบกว่าครัวเรือน
อ่าครับ อ่ามาทำแบบเราหมดเลยดินจากปลูกอะไรไม่ได้
อืมใช่ใช่ใช่ อืม
กลับมาสมบูรณ์
สมบูรณ์
ปลูกพืชได้ทุกชนิด
ได้ ทุกชนิด
หญ้าแฝกเนี่ยลุงรู้ไหมมันใครเป็นคนคิดอย่างไร
พ่อหลวงเราบางคนก็ว่าเขายังไม่เชื่อ
อ่ะครับ
เลยบอกว่าไปดูบ้านผมสิ
อ๋อ
ทั้งๆทที่ดินของผมนะแข็งเป็นดาน
อ่าครับ
อืมผมปลูกหญ้าแฝก ระเบิดดินดานเป็นดินร่วนซุยหมดเลยหญ้าแฝก ได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
มันเป็นพืชมหัศจรรย์ของเรานี่อันนี้ครับ ผมเชื่อพ่อหลวงมากก็มีวันนี้ได้ก็คือพระองค์ท่าน ให้ผมทำการเกษตรประสบความสำเร็จได้ก็คือพระองค์ท่าน
จริงๆแล้วที่ที่ที่ตรงเนี้ยนะครับก็มีโครงการ ของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้า
อืม
นะครับเข้ามาช่วยดูแลในเรื่องของการแก้ไขปัญหาที่ดิน
อืม
ดิน อ่าเสื่อมโทรมดินอ่าไม่มีคุณภาพที่เสียแล้วนะครับให้มันดีขึ้นนะนี้ที่ดินของลุงก็เหมือนกัน ดินที่ลุง ปรับปรุงหรือว่าทำให้มันดีเนี่ยทำยังไง
คือดินตรงเนี้ยนะครับเป็นดินที่เป็นดินด่างนะครับ เป็นดินทรายปนดินเหนียวที่อัดตัวแน่นแข็งเป็นดานมีค่า พี เอช แปดจุดสอง ซึ่งดินประเภทนี้ทำการเกษตรไม่ได้นอกจากเราฟื้นฟูได้ เราใช้หญ้าแฝกเป็นพืชนำร่อง แล้วก็เกี่ยวใบคุม เมื่อใบมันคุมโคนมะนาว มันคุมแล้ววัชพืชที่เราเกี่ยวใบคุมมันก็จะไม่ขึ้น เมื่อมันย่อยสลายมันก็ยังเป็นอาหารแก่พืช แต่สิ่งที่สำคัญ เมื่อเราเกี่ยวใบคุมมันก็ทำให้เกิดบ้านของสัตว์หน้าดินขึ้น มันก็จะช่วยพรวนดินพรวนอะไรให้กับเรา มันก็ทำให้เราลดต้นทุนตรงนั้นได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งขอให้เราทำนะครับ แล้วสิ่งที่อันไหนก็แล้วแต่ที่เป็นพระราชดำริของพ่อหลวงรอเก้านะครับ ผมเชื่อได้เลยว่า ถ้าทุกคนสามารถนำไปปฏิบัติ ผมเชื่อในชีวิตคุณจะไม่มีชีวิตที่ตกอับ มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองทุกๆคนครับ